ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันกับเจ้าตัว Nemesis นะครับผมฆาตกรหัวโล้นของเรานั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีเซต perk ที่ผมรู้สึกว่า จริงๆเซต perk เนี่ยผมมองว่ามันเล่นได้แทบจะทุกตัวเลยนะถ้าเรา ไล่เขาล้มไวๆนะครับก็คือ เซต perk นี้เนี่ยผมจะเล่นแบบว่าไม่สนใจเครื่องเลยก็คือแทบจะไม่ได้ดูเครื่องเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะโซนแต่คนอย่างเดียวนะครับก็คือแขวนแล้วก็โซน แถวๆคนอย่างเดียวนะครับผมไม่ค่อยได้ไปเครื่องนะครับก็มาดูกันว่าผมจะเอา perk อะไรไปบ้างนะครับ perk แรกนะครับผมเป็น perk ของ The Night นะครับ perk นี้จะเป็น perk คำสาปเผชิญความมืดมิดนะครับ ก็คือ ถ้าเราทำใครเนี่ยเจ็บนะครับผมจะทำให้มี โทเทมไฟขึ้นมานะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะความกลัวนะครับจะกรีดร้อง ทุก 25 วิแล้วก็จะเผยออร่า 2 วิก็คือถ้ามีคนเจ็บปุ๊บโทเทมไฟเด้งขึ้นมาแล้วมีคนอยู่ในระยะเสียงหัวใจเราอะ25 วิปุ๊บเขาก็จะร้อง แจ้งเตือนก็คืออารมณ์แบบว่าบังคับให้ไปถอนโทเทมนะครับ สำหรับ perk ที่2นะครับผมเป็นความตื่นเต้นในการไล่ล่านะครับเป็น perk ที่อธิบายได้ง่ายๆเลยก็คือ เราจะได้แต้มเลือด 10% สำหรับการทำการกระทำในหมวดหมู่นักล่านะครับก็คือมันจะมี5โทเค็นนะครับ โทเค็นหนึ่งมันก็ได้ 10% เนาะแล้วก็จะ ความเร็วในการชะล้างโทเทมเนี่ยก็คือลดลง 10% นะครับก็คือเอาจริงมันก็ช้าอยู่นะครับ อันที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นความพินาศนะครับก็เป็น perk ของ The Hack นะครับ perk นี้ก็จะ เวลาที่เซอร์เนี่ยปล่อยมือเนี่ย เครื่องก็จะลดเองนะครับ แล้วก็ perk อันสุดท้ายนะครับ perk ที่4อันนี้เป็น perk ของ ตัวอีกานะครับผม perk นี้ก็ถ้ามีใครทำลายโทเทมเนี่ยแล้วเราไปจุดโทเทมนะครับผมโทเทมนั้นมันจะกลายเป็นโทเทมไฟนะครับแล้วก็1กองเนี่ยจะทำให้ความเร็วในการซ่อมแซมลดลง 30% 2 กองก็ทำให้ รักษาความเร็วรักษาลดลง 30% นะครับ3กอง ก็คือถ้ายิ่งหลายๆกองมันก็จะทำให้ เรียกว่าไงมันก็จะทำอะไรช้าไปหมดนะครับผม ส่วน add-on ก็จะเป็น add-on ตีซอมบี้เอาแส้ตีซอมบี้แล้วเพิ่มเยอะขึ้นแล้วก็ความเร็วในการ เคลื่อนที่ของซอมบี้เพิ่มขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ What the fuck โดนไปก่อน ซอมบี้นะระวังซอมบี้นะ อุ้ยโอ้โหฟาดไกลไอ้ฟาดอันนี้ไป ไม่โดน ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน ไม่รีบอยู่แล้ว โอเค ซอมบี้นะ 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 ก็ต้องฉีกออกมาไหม เรียบร้อย ก็ต้องฉีกออกมา ปั่นกันมันเลย ปั่นกันมันเลยพวกนี้ ปั่นเสร็จแล้วด้วย หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตามสเต็ป โอเคติดเชื้อไปก่อน ติดเชื้อกันไปก่อน ก็ต้องซ้ำเลยไหมแบบนี้ อ๋อ โอเค แล้วทำไมเขาไม่ไปหาโทเทมอ่ะ ทางหลังไหมไม่มี มีคนวิ่งมาตรงนี้ เจ็บไปก่อน อ๋ออย่างนี้ก็ต้องกลับไปซ้ำไหม <laughs> อย่างนี้ต้องกลับไปซ้ำไหม วิเอาไม่โดนไม่เป็นไรเราปล่อยไปก่อน ตอนนี้คือเขาร้องนะเขาโดนโทเทมร้องผมแน่ ไม่พับ ก็หมัดไปก่อน หมัดไปก่อนแล้วกัน เขารีบมาช่วยกันเกินนะแล้วผมยังวิ่งอยู่ก็คือ เฮ้ยทำไม ผมรู้สึกเสามันไกลวะ ไม่ยอมปล่อยมือนะกะเอาเสร็จ ก็จะเอาให้เสร็จไง แม่งเจนรัดกันจัดเลยวะ เอาอย่างนี้โดนไหมเนี่ยอย่างนี้โดนไหม โอเค โทเทมร้องโทเทมร้องกันรัวๆ จุดโทเทมไป1 stack เขาไม่ได้ขึ้นมา ยังวนอยู่ วนกลับไป ตอนนี้คือโดนโทเทมร้องรัวๆเลยนะ โดนหลอกไฟไป ด่านนี้มันเล่นยากนะครับ ผมต้องซ้ำก่อนอะ ด่านนี้ไม้แม่งเยอะจัด มีคนพังโทเทมรัวๆ แบบนี้ก็จุดรัวๆ อันนี้เดี๋ยวผม ดูตอนนี้เขาปั่นไฟค่อนข้างช้าแล้ว เดี๋ยวผมจะโซนแถวนี้แล้วกัน ว่ามีคนปั่นไหม มีคนลงมาช่วย มีคนลงมาช่วย วิ่งมาดักเขาดีกว่า อ่านจะเอ๋ เฮ้ยเราช่วยกันเลยเหรอ อย่างนี้ก็ต้องซ้ำ เล่นแบบขี้ซ้ำ คือสไตล์ของเรา ขี้ซ้ำคือสไตล์ โอ้โห แล้วติด มันติดไง มันติดปอกกำบังอยู่ ซอมบี้นะ ซอมบี้นะ <laughs> เรียบร้อย โดนผมไง อุ้ยแล้วพังโทเทมอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่เขาพังอันเดิมเนี่ยใช่ไหม ใช่เขาพัง เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เกม ก็ไปช่วยแล้วมั้งเนี่ย ผมวิ่งมาดักเขาดีกว่า อุ้ย ไม่โดนได้ยังไง เดี๋ยวผมไล่ซอมบี้มา ไม่โดนอีกแล้ว แน่ ซอมบี้ผมเดินไล่อยู่นะ ต่อยไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ซอมบี้มันไล่อยู่ ผม ค่อนข้างชิล นะก็ต้องซ้ำไหม มาขนาดนี้แล้ว ติดบอลโล่นะ แล้วโดนซอมบี้ผมตีอีกรอบนึงนะเฮ้ยผมเล่นอย่างนี้มันจะดูแย่เกินไปป่าวะเนี่ย ก็จะแบบว่า ไอ้ยี่นี่มันซ้ำเกินไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ รอบนี้ผมบอกเลยว่าผมเล่นแบบขี้เฝ้านะครับ เล่นแบบขี้เฝ้าผมไม่สนใจว่าคุณจะไปปั่นหรือจะไม่ปั่นผมรู้แค่ว่าถ้าคุณถอนโทเทมคุณโดนผมแค่นั้นแหละ คุณปั่นกันไม่ขึ้นแน่ ผมบอกเลย ผมจะขี้เฝ้า แล้วผมก็ขี้เหม็นด้วย ถ้าโดนผมหลอกนะเสียเชิงนะ โอเครอบนี้ผมไม่พลาดผมบอกเลย จะวนตรงนี้จริงๆหรอ ก็ต้องโดนแล้วเนี่ย อันนี้คือจริงๆแค่โทเทม stack เดียวนี่คือเขาก็ปั่นกันยากแล้วนะ ยังปั่นกันอยู่ แต่ว่ามันก็ยังปั่นสู้ เฮ้ย มันปราดเปรียวยังว่าตรงนี้พับแน่นอนแผ่นนี้ แล้วเขาหลบแบบผมแบบนี้เสียเวลาไหม เรียบร้อย มีโอ้โหแล้วแบบ พับกันรัวๆแบบนี้ ไอ้นี่เขาถอนโทเทมรัวๆเลยนะ แสดงว่าเขาอยู่แถวนี้แหละ เขาถอนโทเทมผมอะ ใช่ไหม โอเคโดนโทเทมร้องนะครับ โทเทมร้องมันบอกตำแหน่งอะดิ เอามีลูกเอง เดี๋ยวเราหาเดวิดกันก็ได้ แต่ว่าเมื่อกี้โทเทมร้องมันร้องตรงนี้นะเอ้ยทำไมมันขึ้นไปตรงนั้นนะเฮ้ยมันแปลกๆละ มันร้องแล้วมันก็ขึ้นไปตรงนั้นคือมันหมายความว่ายังไง อุ้ยไม่โดนนิดเดียว วันนี้จะเล่นสองไม้เลยเหรอพี่ double ไม้เลยนะเล่นอย่างงี้ โอ้ยไม่โดน เรียบร้อยบนแบบนี้วนไม่ได้นะบอกก่อน นี่เดวิดอยู่แถวนี้ผมว่าเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาปั่นแน่นอน แล้วขามันยอกกันดิลงตรงเนี้ยขามันก็ยอกกันดิ ขามันยอกกันดิลงตรงเนี้ย เมื่อกี้เดวิดมันวิ่งมาแถวเนี้ย หมด อ๋อไอ้มันบั๊กเว้ยคือ เสียงร้องอ่ะมันขึ้นแจ้งเตือนข้างบนเอ้ยข้างล่างแต่ว่ามันอยู่ข้างบน เรียบร้อย ก็ว่าอยู่ทำไมหาไม่เจอ รถ เดี๋ยวนะ ทำไมเสามันไกลยัง หลุดปะเนี่ย โอเค โอ้อยู่รออยู่ตรงเสาเลยวันนี้ จะโดนด่าวะเกมนี้เล่นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าโดนด่าไหมรอบนี้ผมบอกเลยนะผมเล่นแบบขี้เฝ้าจัดๆเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้แทบคือผมไม่ได้สนใจเครื่องนะรอบเนี้ย ผมแบบปล่อยเครื่องเลยนะแบบรอจุดโทเทมแล้วก็โซนอย่างเดียวเลยอะ ก็คือปล่อยเขาปั่นไปเลยช่างเขาเลย ผมจุดโทเทมแล้วผมก็โซนอย่างเดียวเลย แต้ม200,000แต้ม200,000เลยนะ GG ไหมพิมพ์ GG ไปเขาจะด่าแล้วไหม GJ